หืม
สวัสดีค่ะพี่น้อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เออ
มาลักเบิ่งคนน้อยทวนท่า
แปด หนึ่งสองสาม
ระหว่าง
ห้าหกเจ็ดแปด
เออ
พักเบรก
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดหนึ่งสอง
เออ
น้อง น้องช่วงพักเบรก อั่นพาออกไปซื้อ
ห้า
อั่นรองเท้าผ้าใบกับ
แปด ถือว่า
เออ
ถุงเท้ารองเท้าแตะอันใหม่มา นิ่ม นิ่มนิ่มเท้าแล้ว
ลืมแน่เลยอ่ะ
อันนี้นิ่มเท้าค่ะพี่น้องค่ะ
ลืมแล้วทวนให้เอ่ยน้ำ
เดี๋ยวตอนนี้ก็สิได้มีผ้าใบใส่ขึ้นแล้ว ที่จริงมีผ้าใบที่แม่รักซื้อให้อยู่นะคะ
นี่หลีบอกค่ะ
แต่ว่าน้อง
อุ้ยหลีบอกไหม
บ่ได้เอามาจากบ้านค่ะพอดีว่าตอนแรกที่มานั้นบ่ได้
อันนี้มันเป็นท่าเซตเฉยๆ
บ่ได้ว่าสิมาอยู่เลย ตอนแรกกะว่าสิลาไปทำธุระนะคะ
มันเป็นท่าเซตซื่อๆ
เฮ้ย
บัดนี้ก็บ่ได้กลับแล้วอยู่ยาวก็เ
เต้นยากกว่านี้เห็น
จริง
ลย
บ่ค่ะ
ต้องไปซื้อรองเท้ามาไว้ซ้อมค่ะ
เฮ้ ย
แล้วก็ซื้อกางเกงวอร์มมาสำหรับซ้อมจะได้คล่องตัวนะคะ
ๆ เออ แปดนาทีกว่าแล้วเนอะเออ เออ นี่
นี่ ทวนท่า ทวนท่าขยัน
บอกว่าค่ะอันนี้คิดเอง
เออ
ขยันหลายบ่
คลิปนี้ก็ฝากไว้สักนี้นะคะ ที่น้องเจอกันคลิปหน้าค่ะเดี๋ยวหนูตัดคลิปให้เบิ่ง
เอา ไปเบิ่งช่องน้องเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
บ๊ายบายห้ามห้ามว่าหนูเด้อที่หนูไปเล่นบอลเลย์หนูลืมแป๊บเดียวไม่เป็นไรค่ะแค่หนูเห็นว่าฟอร์ดได้คือเก่า
ไปเบิ่งคลิปน้องต้น คลิปก่อนหน้านี้ เพิ่นไปเล่นวอลเลย์มาค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นแล่นมาหาเอื้อย
อืมมืออื่นเลยปวดเอา เอาคลิปนี้ฝากไว้สำนีค่ะพี่น้องค่ะฝากติดตามช่องฮักแพงลำเพลิน OFFiCIAL ด้วยนะคะ
ฝากติดตามช่องพี่ต้นหรือละพล Official ด้วยนะคะ
เน
ขอบี่คุณค่ะ
ย
ฮอนฮอนฮอน
เอา
ร้อนบัดนี้พัดลมลืมเอามาแต่ห้อง
อ่าเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
ผู้หักแข้งสาหัส
เอาลงคลิปบาดนี้
หนูตัดคลิปก่อน
เอาตัดคลิปบาดนี้
ต้นเลียว สอนดิ
ตอนอะไร
สอนดิ
ฉันลืม
ลืมอะไร
ลืมท่าติเอื้อย
ลืมท่าหยัง
เออ
ตั้งแต่แรกมา
เดี๋ยวเอื้อย เจ้าแต่กี้เป็น costume แม่นบ่
แมน
costume บัดนี้
ใส่เต่าแป๊บหนึ่งถ้าบ่ได้ก็เป็นคอตุ่มเก่า
ฤดู ฤดูกาลนี้มาสมัครเป็นแดน
ไม่ได้สมัคร
แดนเซอร์
เซอร์
จะเป็นเสื้อ
เขานาเขาที่ได้ซ้อมอีกหรือห้อง
อ๋อ
ประชุมซื่อๆ
ทวน
ทวนท่า
ทวนตอนหนึ่ง
ขึ้น
ส่วนคือนานไหมคะ
ขึ้นเวทีตอนหนึ่งทุ่ม
โมหูบ่มั่นใจคือกัน
ก็สิกลับมาถ้าจะให้เต้นนั่นหรอวะบ่บ่จะฟอนจะฟอน
เพิ่นไปซื้อกางเกงคู่เอื้อยมา มีกางเกงวอร์ม สะดวกสบายแล้วบัดนี้บ่ร้อนแล้ว
แต่มันก็มี
โอ้ย
ท่ามัน
อืม
อ่ะ
ท่ามันกวนไปไหมเราอะ
อ่ะห้าหกเจ็ดแปด
เอา
ห้าหก
เอาทวน
หกเจ็ดแปด
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่ตบ
อุยพิธาแป๊บนึงเอามามันต้องขึ้นนี่ก่อน
ขึ้นนี่
เอาบอกกูจะพูดกับไปสิวะเอาอยู่
ไม่เอาไหมขากับมือไปคนละทาง
ให้คนน้อยเพิ่นลงคลิปก่อนค่ะพี่น้องเดี๋ยวย่างไปกวนใหม่ให้เพิ่นตัดคลิปก่อน
ขาไปพุ่นแขนไปพุ่นเออ
เออเออเออมาหนึ่งสองสามอุยแต่แม่นะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ตบปัก
หก
เจ็ดแปด เอาใหม่
สิบมาอ่ะ
เอาตบ
หนึ่ง
ตบหกตบ
ตบ
ห้าหกเจ็ดขึ้นแปดเออ
ห้าหก แปดเออ
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
เออหนึ่งสองกวาดสามสี่
หนึ่งสอง
ละ
สาม.
หัวคักหัวแน่เออ
เอากว่านะอ่า
เออ
อ่าสี่ละ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้า
หกเจ็ดแปด
อ่ะอ่ะไปละอ่ะ
เอาแปดนะ
เพิ่นนั่งเพิ่นนั่งเบิ่งเอื้อยเพิ่นนั่งหัวเราะ
แปด เอา ไปเด้อหนึ่งสองเออสามสี่
เป็นหยังคือบ่เมื่อยก็ว่าไปเล่นวอลเลย์ได้เสย
ยังต่อปะเนี่ย
ม่วนค่ะม่วน
ยี่ยี่ห้อ
หนึ่ง
ม่วน อยาก
นี้ใช้ถ่านจัก
สอง
เล่นอยาก
ก้อน
สามสี่กวัด
เตะฟุตบอลมากกว่า
โอ้โฮแม่นด้วยแม่นๆเตะบอล
เจ็ดแปด
แต่ก่อนหนูเป็นผู้ซ้อนหญิงนะ
นั่งดีๆนั่งดีๆ
แต่กี้หนูเป็นผู้ซ้อนหญิงเด
เจ็ด แปดเออย่างขาใส่ก่อน
ติ ไม่สุดเลย
เป็นหัวหน้าบอลเล่พร้อม
หนึ่ง
เออ
แล้วก็เป็นแชมป์เปตอง
สองสามสี่หมุนห้า
นี่นักกีฬาโรงเรียน
หนูมากหนูมาก
หก
ห้า
เออหก
รุ่นนี้ใช้ใช้รุ่นนี้บ่แม่นใช้ถ่านดอกรุ่นไฟฟ้านี่บ่รู้จักเมื่อย
สอง
เมื่อยบ่เป็น
ผู้ใดว่าหนูมีผู้บ่าวให้เว้าใหม่เด้อ
สองสาม
ไผว่า
หนูมักผู้หญิง
เตะสี่
หวีแม่นตั่วเตะบอลเนาะ
อุ้ยเตะแปด
อุ๊ยช็อก
ไม่ยังล่ะ
น้องฟ้าใสถึงกับช็อก
เจ็ดแบบก็อยู่
อย่ามานี่หลาย
พู้นน่ะแมนแมนเบิ่งใส่เสื้อเบิ่งพู้นน่ะเบิ่งยกแขนเสื้อเอ้ย
ม่วนหนูม่วนอันนี้หนู
ขนาดนี้เนาะ
เอาไหม
เอาเจ็ดแปดเจ็ดแปด
กำลังลงคลิปให้ดูนะคะ
เตะแม่นวะ
กำลังลงคลิปให้ดู เดี๋ยวไปดู
สองสามสี่
คลิป ตีวอลเลย์บอล
ห้าส่งหก
นี่ล่ะถ้าปิดวง
ในคลิปน้องฮักแพง
ถ้าปิดวงมีมวนบ่กระทายได้เบิดมือ ถ้าบ่
เออ
เอาไหมเด้อ
ขี้คร้านเด้
เออ
แต่ส่วนมากเราบ่ขาน
เอา
ถ่ายคลิปแล้วก็โฟกัสกับการซ้อมนำเออ
แมนค่ะ
เจ็ดแปด
โอกาสได้ยังไผนอได้นั่ง
หนึ่งสองสามเตะสี่
ตำแหน่งนาง
ห้าส่งหก
เอก
เออ
ที่คัดแล้วหนึ่งใน
แปด หนึ่งสองสาม
สเปค นางเอกคนนั้นเป็นไผ
อันไหนต่อบันนี้ เออ หนึ่งสองสามสี่
ถามซื่อๆดอกว่า
ห้าหกเจ็ดแปด
เพราะหูดีว่าตัวเลือกเพิ่นมีหลาย
สองสาม
ผู้หญิงจนจนๆแถมเป็นคนผู้ให้คือน้องสิได้
แปด ตบสอง
เป็นนางเอ
ตบสองสามสี่
กอา ยบ
ห้าหก่เจ็ดแปดเออ
เอ้ย
ลักคบหลายคนกะดอเคาะแล้วบ่นอหัวใจ
เป็นบ่บนแค่นี้บ่
คนมาแขดมีหลายราย เลือกผู้ใด
บ่
เป็นแฟนแท้
แล้วแล้วสีต่อแต่ว่าครูมาก่อน
เอ้
ต่อ
ย สุดยอดเลย
บอกกล้าคิดต่อแต่ก็แอบรออายุห่างๆ
เออนั่น
ใจมีความหวังในแต่ละครั้งที่อายทักหา
ชะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไปม่วนบัดนี้ม่วนใส่ดนตรี
ทักมาทีหนึ่งคุยแล้วก็หายไปหลายเวลาป่านนั้นน้องก็ยังอุตส่าห์แอบรักแอบรอแฟนพอกะเทิน ทางเลือกของเพิ่นอาจมีเกินสองสามสี่ห้าต่างกับทางน้องนี่นะ ปีนใจหาก็มีแต่เพิ่น ได้แต่เจะบอนเจะบอนจะบอนหำฮอนเหลือเกิน วันนี้เฮาเป็นแฟนเพิ่นหรือสิเอิน
ผู้ลองอยู่นี่เด้ ผู้ลองอยู่นี่
ได้แค่
เอามัน เอานี่
ผู้
นี่เสียงร้องอยู่นี่
เสียงร้องอยู่นี่
อันอันนี้แรปซิ่งลิปซิ่งเออ
อันนี้ต้นฉบับต้นฉบับ
เอาอันนี้เขาลิปสิ่งคือเด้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 
เฮ้ย
ยอมแพ้เลยอ่ะ
มื้ออื่นติออดิชันใส่โชว์ว่าเราสิได้โชว์หยัง
ใช่
มื้ออื่นบ่ค่ะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ใช่
ออดิชั่นร้องเพลง
ใช่
บ่แม่นเพิ่นบ่ทันให้โจทย์เลย
ถ้าเขาชู
เพิ่นยังบ่ให้โจทย์เลย
เขาจะเรียกไปคุยวันนี้ ให้ไปดูสคริปต์แล้วพรุ่งนี้
อ๋อวันนี้
โอ้ยไป
จิเกียร์ทันมือเดียวเลยบ่
ใช่
เอ้า เราร้องมาเบิดปีแล้วเนาะ
แกะได้ไงลูก
อืม
ไม่มันเป็นเพลงใหม่ไหมคะ
อ๋อ ติ
เพลงไหนอีก
ถ้าเพลงที่หนูไม่เคยฟังก็ตายเลย
ไม่ก็ก็ก็ร้องก็ร้องสด
ฟังมือแรง
ๆ เลย แล้วก็แบบเขาก็จะดูเสียงดูอะไรว่าเราเข้ากับโชว์ไหน
อืมเอาไงก็คือไปฟังทำนองเบิงเหนือซื่อๆ
บ่เป็นออดิชั่นแบบเทิงเวทีแม่นบ่ค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ได้ออดิชันอย่างนั้นหรอกก็ร้องอยู่ในห้องอะแบบเบิ่ง
ถือไม้ห่องเลย
แต่ก็ต้องเตรียมตัวล่ะ
อุ้ยอยาก
แต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าเพื่อนทำแบบนี้ก็ดีเด้แบบว่าให้เพลงมา
ว่าเราจะเข้ากับโชว์อะไร
สมมติมีสี่เพลงอย่างเงี้ย ก็ให้ทุกคนเลยสี่เพลงแล้วก็ไปซ้อมมาสี่เพลง
ใครเหมาะกับอันไหนเอาอันนั้นบ่
ใช่ใครเหมาะกับอันไหน
แมน
ออดิชั่น
ก็รอดู
เออ
สี่เพลงทุกคน
ว่าครูจะตัดสินเป็นเพลงไหน
อืม
ใครเหมาะอันไหน
เขาจะดูสไตล์แบบว่ามาร้องเพลงเซ็กซี่ได้ไหมร้องเพลงแบบอันนี้ไหมถ้าว่าคนแบบเพลงมันนึงก็จะอีกแบบหนึ่งหรือเปล่า
เห็นบ่อืม
ยายแลม อีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ
อย่ามาแหลมเถอะเธอเมืองอยู่
ฉันจะเล่ากล่าว
กล่าวตอนย้อนไป
อายุแกได้ไว้จ้าพอเด
อายุแกได้ไว้จ้าพอดี พอทุ่มตรงอะแต่งองค์เรียงกรายอะชักแถวเรียงรายไม้ไปดูของดี
เออม่วนแล้ว
พอลมหนาวก็พัดมายามราตรียายแหลมโซพีก็ออกมาที่แท่นรำ
ลมหนาวก็พัดมายามราตรี ยายแลมโซพีก็ออกมาที่แท่นรำ
เอาเขาเต้นแหม
มีแดนเซอร์ มีนักร้อง
ยายแลมนานาต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำ แกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี
งงแล้วแก
พอทุกคืนต้องมายืนละเลงอะไรรำทำเพลงให้ได้
ระเรงอะไรรำทำเพลงด้วยจังหวะดีๆสายเอวก็มี
ไม่อยากย้ายสายเอวก็เลียสาย
สายดีกว่าดีจะขึ้นละทีสตางค์
รู้สึกว่า แดนเซอร์จะเป็นจะเหนื่อยมากเลยนะ
โอ้ โอ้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 
เออ ซ้อมลูกคอแปดชั้นเก้าชั้น
บอรู้เห็นหลาย ๆ สั่น
ข่อยสงสัยแล้วข่อยยางมาเบิ่งเลย นักร้องก็เป็นหยัง
โอ้
ลูกคอเก้าชั้น
โอ้ โอ้
ออกบ่
อันนี้บ่แม่นแล้ว
ออกบ่ออกไหม
ไม่มันต้องต้องหาแบบว่าจุดเด่นไหมเฮ็ดให้มันแตกต่าง
อ๋อ
เห็นไหมพี่ฝ้ายอะเพื่อนอะเออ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 เพื่อนก็เฮ็ด
แตกต่าง
โอ้
ได้โอ้โอ้
เดี๋ยว ๆ ๆ อันนี้
ทำได้
เออ อันนี้ได้ใช่ไหม อันนี้คือจุดเด่นเออ
เป็นเอกลักษณ์เอกลักษณ์
นี่คือเอกลักษณ์ของเรา เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้อง ก่อนสิเป็นบ้าไปมากกว่านี้ เซา ๆ เฮ้ย แต่อันนี้เป็นการวอร์มเสียงนะ ที่น้องทำเมื่อกี้ หายใจเข้าลึก ๆ แล้วกัดฟัน แล้วก็แบบทำแบบเมื่อกี้
อันนั้นค่ะ
ใช่ มันเป็นการวอร์มเสียง ไปศึกษาดูนะ
อันนี้ ไม่ใช่อันนี้คือเสียงขับรถ
อามีตอนสาว
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้
สาวตาคมสมใจ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ
ฉันจะเล่า